มาครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ GinaWoods เอาชนะ Highland ไปได้ผมก็อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไงในศึกเขตตึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่ อาวุธเฉพาะราชาใต้ดิน UR เพิ่งเข้าจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นมาครับ GinaWoods ปะทะกับ Highland แล้ว Highland เปิดก่อนแน่นอนแล้วติด stun ตัว damage 3ตัวครับโอ้โหตรงนี้แน่นอนจริงๆฮะโอ้ GinaWoods ฮะโอ้นี่ ผมยิ้มเลยนะเพราะว่า อะไรรู้ป่ะ ผมดีใจที่ GinaWoods ทำ stun Highland ได้มากกว่าผมทำ stun Highland ได้อีกอะ นี่ผมอัดคลิป nobody ปะทะกับ GinaWoods นี่ผมไม่ยิ้มเลย <laughs> แต่ว่า GinaWoods จะปะทะกับ Highland stun 3ตัวนี่ผมยิ้มเลยโอ้โหสุดจัดๆนะตรงนี้ไปครับจิงโจ้จิงโจ้ครับแน่นอนว่า stun อย่างนี้ตัว damage ฝั่ง Highland ทำอะไรไม่ได้ฮะ ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ครับเปิดก่อนไปก็เท่านั้นครับนอกจากจะคลาย stun ครับแล้วเดี๋ยวดูครับ นิกาสนายฝั่ง GinaWoods ไปครับกาลซีเวกโตแล้วเปี้ยงไปนะตรงนี้ รุนแรงครับรุนแรงขออีกดอกขออีกทีเปี้ยง 1,500 ล้านครับติดโล่ไปเลยฮะจิงโจ้จิงโจ้มาตอนนี้ก็ติด stun ก็ตามแต่ทำ damage ไปแล้วครับราชาทะเลลึกคือบรรลุเป้าหมายนะครับทำ damage turn แรกครับทำให้ฟูบุกิติดโล่ครับ โอ้ตรงนี้ฮะแล้วฟูบุกิบอกไม่มีลูกไฟใช้ไม่เป็นไรครับตรงนี้ภารกิจของเขาเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับใน turn ที่2นี้ฮะ turn แรกที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วครับทำให้ฟูบุกิติดโล่ราชาทะเลลึกติด stun ครับคือจบเลยฮะ แค่นี้แทบจะรู้ผลเลยครับเพราะว่าเราต่างรู้ศักยภาพจีน่าวูดดีครับเพราะว่าสู้กับพี่บัตเนี่ย สู้กับโนบอดี้เนี่ยเอาชนะไปได้ครับ แล้วอยู่ดูราชาใต้ดินฝั่งจีน่าวูดนะเลื่อนไม่ลดแน่นอนครับบอกเลยว่าโคตรถึกตรงนี้ครับรับแรงกระแทกครับกาแล็กซี่แพ็กโตเปียงมา750ล้านครับติดโล่ไปครับฟูบุกิระเบิดเพี้ยกันมาแล้ว Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กครับอันนี้ถือว่ายังโชคดีครับ เอาละครับโอ้โหแล้วเด็กติดโล่โอ้โหน่าจะโอนของเด็กมาให้ราชาใต้ดินนะเพราะว่าเด็กบางลงเยอะครับราชาใต้ดินอึดขึ้นเยอะครับแล้วกาแล็กซี่อิมแพคโตเปียงมาตรงนี้อุ้ยเอาเรื่อง เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ Highland เอาเรื่องอยู่นะตรงนี้ Highland ก็โอ้โหจะติด stun อย่างนี้ครับติด stun อย่างนี้ครับโอ้โหแล้วฟูฟุกิไปหวันก่อนด้วยแล้วราชาทะลึกไปหวันก่อนอุ้ยชนะยังไง ชนะได้อย่างไร ตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาแล้วจักรพรรดิเด็กไปหวันอ้าวเฮ้ย ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย เหลือ2ตัวชนะได้อย่างไร นี่กาสนายเปี้ยงไปเพิ่ง turn ที่3เองนะเว้ยติด stun ด้วย โอ้ย turn ที่3เหลือแค่2ตัวแต่จีน่าวูชนะ What อุ้ยสนามแรงบิดติดโล่ เฮ้ย ชนะได้ไงวะเนี่ย Galaxy Impact ลบโล่อีกนะ แล้ว Transform Silver ใส่อัศวินจักรกล ฮะ ไปหวานก่อนด้วย Transform Silver โอเค ป่าใส่ฟูบุกิไปหวานลดตัว damage ไป1ตัวครับ ฮะ ฮะ ก็ยังแปลกใจอยู่เอาเรื่อง ราชาใต้ดินมา ติด stun ครับนี่ฮะ คือเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วฮะ turn ที่4ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับชนะได้ยังไงครับ ให้เดาน่าจะเลือดเยอะกว่า ไล่ป่าทุกตัว แล้วราชาใต้ดินของจีน่าวูดถึกจัดๆเลยไงมันไม่ไปหวานสักทีหนึ่ง อาจจะยืนกันอยู่2ตัวแล้วก็ซอมบี้แมนอีกตัวหนึ่ง เลือดเยอะกว่าชนะครับ โอ้โห อึ้งไปเลยครับตรงนี้ปาดไปราชาทะเลลึกไปหวานแล้วซอมบี้แมนไม่มีฟุบุกิแล้วเพราะฉะนั้นก็ได้ขึ้นมาเฉิดฉายอยู่ครับ ตรงนี้ฮะ ต้องดูครับว่าเป็นยังไงครับ ปาดมาก็ไปหวานอีกแล้วนะฮะ turn ที่4ฮะแล้วปาดคืนครับตรงนี้ อ๋อชีวิตซอมบี้แมนก่อนครับตรงนี้ซอมบี้แมนติดโล่ครับ จักรพรรดิเด็กมาครับ อุ้ย ชนะพอเลือดเยอะกว่าชัวร์ครับ เพราะว่าอัศวินจักรกลไปหวานหลายทีก่อนแล้วด้วยครับติด stun ด้วยครับ turn ที่5แล้วด้วย turn ที่5แล้วด้วยต้องลุ้นครับ เพราะว่าหลัง turn ที่6ไปมันไม่มี stun แล้วเพราะฉะนั้น อัศวินจักรกลฝั่งจีน่าวูดน่าจะฟรีอยู่ครับอันเล่นทำ stun ได้โอ้ stun ตัวทาน stun ตานี้น่าจะมีผลครับ stun ตาที่5นี้น่าจะมีผลครับ เพราะว่าพอ action ของราชาใต้ดินกับอัศวินจักรกลไม่ได้ทำงานครับตรงนี้แต่ได้ทำงานอยู่นี่หว่าไล่ ulti ครับ stun ครับ เอาละครับจิงโจจิงโจมาอีกทีนึงครับ stun อย่างนี้ turn ที่6ครับ ไม่มีผลแล้วครับ ตรงนี้คือ stun ไม่มีผลแล้วไม่มีผลของ stun แล้วว่าง่ายๆ เอาเรามาดูกันครับ จะเป็นยังไงต่อครับอัศวินจักรกลฟรี1 turn นะตะกี้นี้ เพราะว่าอัศวินจักรกลฝั่งไฮแลนด์ไม่ได้เล่น1 turn นะครับสนามแรงบิดโอ้ยังมีสนามแรงบิดอยู่แต่ไล่ ulti อยู่ครับ ปาดไปตรงนี้ครับ1ที ได้ปาดอีกรอบหนึ่งครับใส่ ราชาใต้ดินครับติดโล่แล้วฮะระเบิดเพี้ยกันมา แล้วเข้าสู่ turn ที่7เฮ้ย ดูท่าทางอัศวินจักรกลน่าจะเก็บหมดแล้วเหลือแค่อัศวินจักรกลตัวเดียวแล้วซึ่ง ราชาใต้ดินจีน่าวูดถึกอยู่แล้วไงจากคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ที่ศึกชิงแชมป์นะครับ โอ้โหแล้วราชาใต้ดินไปหวั่นครับตรงนี้ transform silver กันมาครับ อัศวินจักรกลเกิดขึ้นมาใหม่แล้วป่าต้องเอาชีวิตของซอมบี้แมน ลงไปนอนก่อนครับ มาดูกันครับตอนนี้เลือดไฮแลนด์น้อยกว่าแล้วครับโอ้เลือดราชาใต้ดินไฮจีน่าวูดเยอะกว่าจริงๆฮะ โอ้โห กลายเป็นว่า ซอมบี้แมนยังไม่ไปโอ้ซอมบี้แมนไม่ได้ยืนแถวเดียวกับอัศวินจักรกลครับ โอ้ ซอมบี้แมนไม่ถูก damage แล้วครับอย่างนี้ไม่มีตัวตีหมู่นอกจากจักรพรรดิเด็ก ใช่เลย อัศวินจักรกลปาดซอมบี้แมนไม่ได้ครับ ซอมบี้แมนก็เลยเป็น key หลักครับตรงนี้ชนะเพราะซอมบี้แมนครับ ชนะเพราะซอมบี้แมนเลือดยังอยู่ครับ จีน่าวูดปาดคุ้มกว่าครับเดี๋ยวดูจีน่าวูดปาดนะ เพราะจีน่าวูดเกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมได้ปาดแถวถ้าแถวอัศวินจักรกลอ่ะคือได้ปาดซอมบี้แมนด้วยครับ แล้วซอมบี้แมนก็ต้องลงไปนอนครับแล้วเลือดน้อยกว่าครับตรงนี้สนามแรงบิดมาต่อครับแล้วได้ไล่ ulti มาต่อปาดไปที่จักรพรรดิเด็กแล้วจักรพรรดิเด็กไปหวันด้วยเลือดเหลือน้อยกว่าครับตรงนี้โอ้โห สุดอย่างย่ออย่างเลื่อนบอกแล้วจัดทีมครับ จัดทีมมีผลครับ meta นี้ จัดทีมมีผลครับซอมบี้แมนพาชนะครับอย่างนี้ ต่อให้อัศวินจักรกลหมดชีวิตนะ เลือดก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีครับ เลือดก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีครับ เพราะเลือดซอมบี้แมนจีน่าวูดไม่มีทางลดได้เลยครับ ใช่เลย ใช่เลยครับไม่มีตัวยืนแถวหน้าครับ อัศวินจักรกลไม่สามารถปาดที่ ซอมบี้แมนได้ครับนี่ฮะ โอ้โหสุดอย่างยอด โอ้โหแล้วเหลืออัศวินจักรกลครับ กลายเป็นอัศวินจักรกลปาดทีนึงคุ้มครับเพราะว่าซอมบี้แมนลงไปนอนด้วยครับ โอ้แล้วตีเข้าแล้วครับเป็นไงนี้ turn ที่9ครับ ปาดครับ ต้องดูครับว่าอัศวินจักรกลปาดใส่อัศวินจักรกลแล้วอัศวินจักรกลตายหรือเปล่าแล้วปาดใส่ ราชาใต้ดินที่มันถึกมากๆครับ turn ที่10ครับ เหลือจะเชื่อ โอ้โหจัดทีมครับ อยู่ที่จัดทีมเลยครับ โอ้ my god ชนะเลยครับ ต่อให้ปาดเข้าแล้วปาดกันไปปาดกันมา เลือดก็เยอะกว่าครับเพราะว่าเหลือ2ตัวครับ ต่อให้เขาปาดอัศวินจักรกลเรื่อยๆจนพลังชีวิตหมด แล้วก็ยังเหลือ2ตัวอยู่ดีครับ ผู้ตักปาดคืนไปปาดคืนไปมาใน turn ที่10นี้ครับ คืนกลับมาครับปาดใครครับปาดอัศวินจักรกลครับอัศวินจักรกลน่าจะไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้วแต่ชนะครับ เพราะว่า มี2ตัวครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ยนี่มันสุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับอันนี้ โอ้โหกดไลค์ให้จีน่าวูเลยครับกด subscribe ให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับยินดีกับจีน่าวูด้วยครับ